ปอเต็กตึงร่วมกตัญญูอาสาสมัคร ทางร่วมด้วยช่วยกันตำรวจหรือของเขตเองเราต้องตอบโจทย์หรือคณะกรรมการชุมชนเราจะประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาว่า ในช่วง7 วันอันตรายเนี่ยขอให้ระวังในเรื่องการ ดื่มสุรา ถ้าหากว่าเมาแล้วก็ให้ ช่วยกันกำชับรถจักรยานยนต์ในเรื่องของการ ถ้าดื่มแล้วอย่าขับนะครับในขณะเดียวกันก็ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงใช้เรื่องของการใช้ความเร็วเพราะส่วนหนึ่งของอุบัติเหตุเกิดจากการใช้ความเร็ว
น่าจะเข้ากับพี่เรา ครับ
นิธินะครับเข้า นะครับ
ระวังนะครับ เราร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็เพื่อที่ลดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้ทุกท่านมีความอุ่นใจครับ แล้วขอให้มีความสุขในเทศกาลปีใหม่นี้ครับ ครับ
ครับวันไหนนะครับจากสำนักงานเขตวังทองหลางอันนี้ท่านรองผู้กำกับผมผอเขตนะครับ อันนี้เรารณรงค์ดื่มได้แต่ว่าอย่าขับนะครับครับขอความร่วมมือนะครับ10 วันอันตรายเนาะฝากบอกเพื่อนๆที่ดื่มด้วยว่าถ้าดื่มก็ขอให้เรียกกับแท็กซี่รถสาธารณะโอเคนะครับระวังระวังด้วยในการใช้นะครับ
ขอบคุณมากนะ
ทุกคนเลยได้นะครับแต่ว่า
ไหนบอกทุกคนเลยเยี่ยมมาก
ให้ใช้รถสาธารณะ
ระมัดระวัง
น้องอยู่
ยานยนต์เรื่องการสวมหมวกนิรภัยนะครับครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านเองนะครับเรากำลังรณรงค์นะครับ
ครับดูแลด้วย ครับอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
เราได้รับความร่วมมืออย่างดีครับจาก
ครับผมครับ
สำนักงานเขตวังทองหลางนะครับหน่วยงานราชการในพื้นที่รวมทั้งอาสาสมัครนะครับที่ ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ ค่อยๆขยับครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ